ครับค่ำคืนนี้เรามาจับแมลงเม่ากันนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ โอ้โหยัวเยี้ย นี่ นี่เต็มหมดเลยครับ โอ้อยู่ด้านนอก
ในครัวเต็มเปลี่ยน
เยอะเลยนะครับ ฝนตกด้วยช่วงเย็นตกหนัก แต่ว่ามันบวกกับว่าอายุของปลวกอ่ะ มันมีปีกแล้วก็มันกลายนะครับ กลายเป็นตัวเม่านะครับ มันกลายขึ้นมานะมันมีปีกบวกกับอายุเข้ามานะเพราะว่า ฝนเนี่ยตกบ่อย แต่ก็ไม่เคยมีนะครับ แต่คืนนี้ก็มี มันเข้าขวบของมัน ตูน มากลุ่มหัวควายดิ เพราะว่าต้องกวาดเหนื่อยนี่ต้องจับกวาดเลยมันพลัดลงเต็มไม่ได้ก่อน เพราะท้ายมือกันนะต้องทำลำบาก เดี๋ยวบอยไปเอามอไหมใช่ แต่เดี๋ยวตรงนี้ตรงนั้นเราก็จับได้มั้ยอ่ะมือวนดิ วนในคม เดี๋ยวเอา ผมหมวกไว้ไป นี่ครับเดี๋ยวจะไปเอาภาชนะมาใส่อีก นี่ครับการจับแมลงเม่านะครับ นี่ฮะที่ว่ามันไม่เข้าไปในกะละมังนะครับ ยัวเยี้ยเลยนะครับ แล้วก็ จับใส่ หนังลงหน่อยหนังโจลงไปไหนนะ ยกขึ้นนิดยกให้ตรงมันนั่นนะ ขึ้นมาที่
เลยไม่เห็นว่า
จริงอย่าไปทำมัน
เลยไม่เห็นว่ากู
มันไม่สำหรับท่ายกลางคืนกันนะ
กินไงกันนะมึงนะกินเมาเลย
ควยก็ลืมม้อยเนี่ย
นั่นนั่นของกู
นี่มันรุมในอย่างเดียววะไม่รุมในนี้อย่างเดียววะ เดี๋ยวผมมันเต็มในเราแล้วนะเดี๋ยวดิอย่าติดยาติดดิน กวนทีแล้วเนี่ยกู ตักมาใส่ในตั้งก็ได้ เลยมักจะทำแบบนั้นพอปั๊บปกเต็มปุ๊บเอามาใส่ นี่มันขึ้นแก่อ้วนอยู่เยอะเลย นี่ดูหมาครับไอ้สิง
สายสีขา
มันชอบนะครับนู่นครับมันกินเม่านะครับ มันชอบ
นี่กูเปล่า
ที่ก้อนกบได้มาเต็มไม่ได้มานั่งกิน นี่ฮะคางคกก็มีครับอึ่งอ่างอะไรเนี่ย มากินอยู่ นี่นะครับตัวคางคก โอ้โหไปแข่ซิ่งเต็มเลยอยู่เยอะเลย
ซึ่งมึงมาอยู่ในคมอ่ะ
มันพอเริ่มออกนะครับ
หัวเกลือด้วยนะ
มันกลางโคมมันกวาดได้ลงในโคมไม่รู้นี่ดิมดิมมัน นี่ดิมดิมมันกวาดได้ลงมา
ไอ้สิ่งเกมแล้ว
จอบขาได้
มันนี่จะจริง มันดีใจเนี่ย
นี่ครับ <laughs> โอ้โหแล้วมันชอบนะครับ มันอ่ะมันเลยกัดกิน นี่ ยุ่มนิ่งยุ่มเดียวครับ <laughs> หยิบน้ำ
เราเรื่องเราก็ล้างไม่อยู่
ก้นพอซอบมาปู แล้วมันพลัดไปเนี่ยเรากรอบได้เต็มที่ หนูแก่อ้วนหนูเต็มอยู่เยอะเลย อันนั้นมันขึ้นอยากตรงนั้น ขึ้นนั้น ในห้องน้ำอ่ะ มันจะมีปลวกขึ้นอยู่ที่หลังก้อยนู่นฐานน้อยในนู้น
มันอันนั้นบินออกมาเลย
<laughs> ไว้ยกไปตรงนั้นนะแต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็ว่าไหนมั้ยกาว่าตั้งในนู้นแต่เลยแล้ว
เลย
ก็อยู่ จริงๆไปหนังจ้อปลวกนี่
เดี๋ยวยังไงกูกอบทีก็ อ๋อมึงอย่ามาแล้วที่ตัวกู
กูมากไป นี่ครับต้องใช้ขาตั้งนะ นี่
เอาไปเดียวกูตัวตั้งวะ
เยอะนะครับมาเยอะ นี่อึ่งอ่างเห็นไหมครับ อึ่งอ่างนี่มาเต็มเลยครับผม นี่ มีอึ่งอ่างแย่งกินคางคกก็มี นี่ถ้าโคมใหญ่ๆนี่บินพลัดเม็ดเลยนะโคมลูกใหญ่โคมเล็กเกิน กะละมังนะครับภาคใต้เขาเรียกว่าโคม เล็กไป โอ้โหสิงนี่ชอบเลยครับ กินใหญ่เลยเนี่ย โอ้โหกินใหญ่เลย ชอบนะครับมันชอบกินใหญ่เลย ตัวนี้อะไรโคมรักลูกมันเรียมคัดนะ
วิ่งเอาสิบ่
เออเอาลูกใหญ่มานะ
ไอ้ลูกที่มันเดียว
เอออันไหนมัน
สร้างไม้อะคุณสร้างไปที่ร้านก็ยัง
เอาโคมลูกใหญ่อันมาแน่นอนนี่
สร้างไม่ได้นะมีสร้างเลยมาก
ใต้น้ำเลยน้ำก็เตะตุ่มอันเอาตรงซี่เอานะใช่เก็บเก็บวิจารนี่มันมาเต็มไม่ได้
อ๋อมีผมอยู่นี่รู้ กูสร้างไปไหนเลยวะตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องมานี่ก่อน
มาได้ไหมไอ้
เขาเรียกว่าจับเมานะครับ
เอาไว้ได้ดู
ของเพื่อนๆท่านผู้ชม เขาทำกินกันอย่างไรครับผม ผมไม่ได้กินนะครับแต่ว่า ญาติพี่น้องชอบนะครับลูกๆเขาชอบ ผมไม่ได้ชอบกินนะ ไม่กินแต่เขาชอบหาสนุกดีครับ เยอะแยะเลย โอ้โห โดนอึ่งอ่าง แน่ โอ้โห นี่โดนนะครับผมจับโดน นี่ตัวหนึ่งมาเยอะแยะโอ้โห ฝั่งนู้นก็มีเต็มหมดละข้างคก
หนุกเลยว่าตรงนั้นเลยไปเชื่อแล้วเลยก่อนจ้ะ เอาคุณนี้เขา
หนูตั้งลงตั้งลง ตาในเลย ตั้งลงเลยตั้งปากตู้เลย ปุ๊บตรงนั้นเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
เออกวยซ่องว้าวแหมนำลงมาเก่าเพื่อนนั่นมาเต็มไหมจงให้ต่ำต่ำอย่ามันออกอย่าให้แซงออกนอกโคม
เราไปเปรียบลากก็
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยแต่ว่าให้ลำแซงครับแซงเป็นดวง อันนี้มันบินกลับลงมา
ดูตัวมาขาด
นี่งางมาเต็มไม่ได้เลย
โอ้ยที่ร้านที่เป็นไง
เดี๋ยวว่าปลวกเข้าไปอุดแล้ว
โอ้มีร้านข้าวที่หัวเนี่ยมันเจ๋
มาเรียนปื้มเข้าไปหากิน <laughs> ตัวอันกำลังเกี่ยวบอดี้เราจกมันเจ็ด ยกบนนี้ประมาณนี้ อันนี้ประมาณนั้น ให้มันบ่ได้เห็นเส้งมาแต่กลอยถึงเห็นแดงแดง ลืมไว้แล้วนะ
ได้เลยกันตักจุดปั๊บ
เป็นโลแล้วนี่ก็หมด มันขึ้นจากปลวกลูกเดียวเนี่ยนะ แต่พวกอึ่งอ่างนี่มันรู้มาจากไหนวะหัวเมาขึ้นนี่ครับ มากันนะ ไม่รู้ว่ามันรู้ยังไงนะครับว่ามีตัวเมาขึ้นมา
ไอ้ตัวที่การเนี่ยรู้เพื่อ
<laughs>
บอกดีดิมึงรู้เพื่อ
นี่ ไอ้นี่ก็รู้กินทุกอย่าง นี่มีคางคกนะครับ กินโอ้โหเต็มปากเลย ดื่มไวน์อ่ะดื่มไวน์อ่ะ
ไม่มากเลย
โอ้นู่นไปขุมนู่น
มาผมนี่
ไอ้มันอยู่ปากรังเหรอ มีไหนเลย
อันนี้มันก็นี่นะไม่กู
มัน เดี๋ยวกลางดินเต็มเม็ดเลยตรงนี้
อันนี้กลางดินมาก่อนมีโคมลูกใหญ่เหรอ
นั่นโขมมันสูงโขมสูงมันนั้นพลัดลงมาไม่ได้ เจ๊เราความโม่มารู้กันมาปิดในตั้งใหญ่พี่นก
นายลอยข่อยเป็นซี่นะ
เราแมงดา นี่เล่นี่ไงมันอยู่ในอ้วนนั่นรุบๆไม่ได้ อ๋อออกเปลืองหมดเลยแต่เดี๋ยวเต็มเม็ดตรงนี้แต่เดี๋ยวว่าที
เรื่องมาเลย มาลงโคมนี่เรื่องมาเลยแกแล้วกำมือนะ
โอ้โห ตะข่ายเต็มเลย
ทุกคนก็จะปีกออกกันหมดเลย
โอ้ขึ้นจากไหนนี่มั่ง โอ้น้อยไม่ไก่ตัวข้าวนู้นมันไม่มากกว่าเคยอยู่ โอ้ยิงเน่า ตั้งกล้องไทยไว้นะ แต่พอไปคุยไม่เคยต้องคนเอามาลง
ได้ไหม
เฮ้ยวักอยู่โยกไปอ่ะเฮ้ย
ไม่ไอ้ไหนทั้งจะไปกลองมาเลยซิ่งทำไรนะ
สิ่งทรงกระหม่ำ
โอ้ยตรงนี้คืองานก็เต็มหมด
ข้าไปตรงไหนรู้ว่าเรื่องแบบนี้เดี๋ยวจับโดนโน้ต
ไม่ยอมควัก
ขาวคุกใส่งางเต็มหมดเลย
เย็น
แป๊บเดียวได้จานเนี่ยนู่นนะถึงคุกแล้ว
ไอ้
เมา เดี๋ยวจับไปคุกเลย
นี่เดี๋ยวมีมัดเอง
ตรงนี้ดูมาเต็มแล้ว
ได้ถึงคุกเลยมั้งเนาะ
อยู่เปียกมั้ง
ขัวเกลือเลย
อืม แม่คั่วเกลือตุกเพี้ย
มันนี่ป่ะมะ
คั่วเกลือคั่วน้ำปลาวะ คั่วเกลือ
ขัวเกลือเลยมา
อืม
ก็ขัวเกลือ คุณมาได้ไหม
คั่วเกลือได้ค่ะวะ
คุณมาได้
เหลี่ยมเจ้ารังให้มันขึ้นค่อยแบบนี้มากกว่า
เอา ไหนครัวได้ยุ่มนึงกันจับหมอโม่ไปรองไว้นุกๆลงเลย
ไม่ยอมนอนยอมควักกันเลย เร็ว เห็นอย่างนี้ว่าเขาเคยกูยกขึ้นมัน
ยังเดี๋ยวจับแล้ว
เพื่อนมึงไอ้เพื่อน
มันไปเจอปลาคน
โอ้ ดูได้เพื่อน
นี่นะครับ ย้ายที่มาก็ เจอแต่อึ่งอ่าง ไม่ทราบว่าใช้อึ่งอ่างสายพันธุ์อะไรนะครับใช้สายพันธุ์นี้หรือเปล่านะครับที่ว่าเขากินกัน
นี่นะครับ
ไม่ใช่
เย้
นี่ออกจากตรงนี้นี่จ้านวดลวกออกเต็ม
นี่ไง
มัน นี่กลางคอกอยู่เต็มเลย
ไม่พอใต้ใช้ลูกกี่เรื่อง ไม่เจอตาตาตอนแล้ว
หนู โอ้ยอึ่งอ่างเต็มเลยโอ้นู่นี่มาแล้วนู่
ตาพูดเลย
อย่างว่าจานเลย
โอ้เหลืออึ่งอ่างอยู่มาในนู่เลย ตุ้นเดือนโคมมาตรงนี้
ใช่ในคุกมั้ง
ยกโคมมาตรงนี้
ที่มาคนเดียวได้เลยเราว่าเป็นไปเจอปลาก็
นู่เหลืออึ่งอ่างขึ้นปืนกินออกจากปลวกนั้น
อุ้ย
นู่แหละอึ่งอ่างจังอู้มัดเป็น20
มัน
โอ้โหนะ
อันนี้วันปืนตัววันอย่างงู
อีอึ่งเป็น 20 ตัวนะครับอีอึ่ง
หรือปะ
แต่ว่า
จริง
มันติดดินนะครับติดดินปลวกเพราะเปียกฝนตก โอ้โห เปียกเหมือนลูกไฟเลย
เอว นี่คือมือเนี่ยเพื่อน
เข้ามาอยู่ในคอกไก่อยู่
นี่ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน นี่
จับใส่ซอบได้ไหมนี่เออ
ทำไม
<laughs> เห็นเขากินกัน
เราลองทำเองนะ เอาใจอก
เหลือเอ๊ะแต่มันรู้ขาดจริงอะนะนู่น่าว่าไม่มีควยมันขึ้นไปกินมันรู้มันห้อมนี่จ้ะ
มันรู้มันโอ้โม
โอ้ นู่เดี๋ยวขึ้นปีนปลวกไอ้เกลือครึ่งต่างอึ้งอ้างกลางคก
ขึ้นปีนกันคือครึ่งเงินรัวกระปลัก
วันก้อนก๊อบมากันนะ
แล้ววันนี้จะก็มากับเจ็ดเด้
นี่
เดี๋ยวนี้ขอเจ็ด
โอ้ นู่เหล็กลวกออกหลักๆนี่นะแล้วมันออก
มัน
หมดเลยหมดเลย
น่าแบบ
มันหมดแล้วนะครับวายแล้ว เริ่มหมดแล้วเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่แค่ปลวกเดียว นี่นะครับจะพาท่านผู้ชมไปดู
แต่กล้องนั้นเลยต้นไม่ได้ดี
นี่ครับ ทั้งอึ่งอ่างทั้งคางคกนะครับเต็มไปหมด นี่ ครับ อึ่งอ่าง เต็มนะครับโอ้โหแต่ละตัวเนี่ยอ้วนพี่นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ ขึ้นมาอยู่กระเบื้องก็มีตัวปาดก็มี นี่มันอยู่ใต้กระเบื้องเยอะเลยเป็น10นะครับ นี่ อึ่งอ่างทั้งนั้นนะครับ นี่ ดูเอฟเฟกต์ เต็มเลยครับอึ่งอ่าง นี่ ครับที่มันขึ้นไปกินปลวกนะครับนู่นนะนั่งกินอยู่เลย เนี่ยมันจะเป็นรูไงมันออกมาเนอะนั่นคลานออกมา
มันเป็นรู
มันจะคลานออกมานะครับคลานออกมานี่ไง คลานออกจากรูอยู่ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ มันจะมีรูแล้วก็คลานออกมานะ แล้วก็ อีอึ่งก็มานั่งเฝ้าอยู่
อย่างก็ว่าปารูเบ้
<laughs> นี่
ผมเดินมาพอเองแต่งไม่ต้องกิน
อีอึ่งนั่งเฝ้าปากรูนะครับนั่งกัดกินเลย นี่อย่างออกหมดเลย
น้องเนี่ย
อย่างออกอย่างออกโอ้โหนี่ครับ อีอึ่งทั้งนั้นนะตัวเริ่มเทิมนะครับ
บอกเขาบ็อกเซอร์ก็เมา
นี่ เต็มนะครับ อึ่ง ติด ดินปลวกเหมือนกับลูกไฟเลย นี่เต็มไปหมด ตามันดีนะมันเลยเห็นหมดเลย ตัวนี้นะเคยเต็มพุงเลยแย่ยัง
มัน ตอนกลางมันเลือกไอ้จิ้งเหรอตรงนี้
<laughs> ชิงกินไม่ได้
ไอ้จิ้งรักเนี่ย
หนึ่งวายหมดเลย
เดี๋ยวนี้มัน
อย่างนั้นเอาเก็บไปเลยกวาดออกมาวะ นี่ครับเดี๋ยวจะไปดูว่าทั้งหมดได้เท่าไหร่นะครับเก็บใส่กลุ่มไว้
ตรงนี้เป็นหลักกุบจูน
นี่ครับมาดูในกลุ่ม นี่ได้เป็นกิโลนะครับ ประมาณกิโลกว่าๆ ครับสำหรับคลิปนี้ค่ำคืนนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม
รับชมต่อ EP หน้า
นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับในรูปแบบธรรมชาติของ เอกบ้านนานะครับ อยู่กับท้องทุ่งนานะครับทำมาหากินชีวิตคนบ้านๆนะครับ อาจจะไม่ดูหรูหราไม่ว่าไม่มีเทคนิคอะไรหรอกครับทำแบบ บ้านๆนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับผม